นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ บทที่ 22 นั่นลูกของผม เจ้านายดูเองก็แล้วกันครับ เขาชื่ออาชิตะ หนุ่มหล่อดีกรีเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่น มีสาขาทั่วไทย 10 สาขา ออกรายการทีวีเป็นว่าเล่น หล่อ รวย น่ารัก ทำอาหารก็เก่ง นี่มัน ผู้ชายในฝันของสาวๆชัดๆเลยนะครับเจ้านาย เทพว่าไปก็ทำหน้าเคลิ้มฝันไป นายเป็นผู้ชายไม่ใช่หรอ ดามถึงกับหันกลับไปมองผู้ช่วยของตน อ้าว เจ้านายครับ เป็นผู้ชายนะ ไม่มีสิทธิ์ปลื้มผู้ชายด้วยกันหรือยังไง เทพถอดผ้ากันเปื้อนออก ก่อนจะไปจัดการเรียงเอกสารให้แก่เจ้านาย ตอนนี้ไม่ต้องทำงานออฟฟิศแล้ว งานทุกอย่างทำผ่านเขา ส่วนเทพจะจ้างระบบผ่านพวกเอาซอร์สอีกที ดังนั้นเราสองคนจึงไม่ต้องวุ่นวายไปที่ไหนอีก ด้านดามยิ่งอ่านข้อมูล คิ้วของชายหนุ่มก็ยิ่งขมวดเข้ม คนทั้งคู่ไปหากันถึงบ้านอาทิตย์ละหลายวัน แม่เจ้า เขารู้สึกห่วงเมียตัวเอง ไม่ใช่สิ อดีตเมียต่างหาก แต่ไม่เอาดีกว่า เรียกเมียน่ะดีแล้ว ไม่เห็นจะหล่อ หน้าตาก็งันงันแหละ ดามเกิดความอิจฉาอาชิตะในใจ เพราะอีกฝ่ายได้เข้าใกล้เมียของเขา แต่ก่อนไม่เห็นจะชอบอาหารญี่ปุ่นเลย แล้วทำไมทีนี้ถึงจะชอบขึ้นมาล่ะ นอกจากจะขี้อิจฉาแล้ว ดามยังรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะงอนดุจเดือน งอนจริงไรจริง จากผู้ชายที่เคยสุขุมมาดนิ่ง ดามกลายเป็นใครอีกคน พูดมาก คอนคอร์ด งอนเก่ง และจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ดุจเดือนคืนกลับมาหา มัวแต่งอนเมียอยู่นั่นแหละครับเจ้านาย มาเซ็นเอกสารได้แล้ว ผมมีงานต้องไปทำต่อนะ เทพตะโกนออกมาจากห้องทำงาน สงสารก็สงสารนั่นแหละ แต่ก็แอบสมน้ำหน้านิดหน่อย ก็ใครอยากให้หลายใจกันล่ะ ดีนะที่คุณผู้หญิงเขาใจดี เพราะถ้าหากเป็นไอ้เทพคนนี้ จะเฉือนนกเขาแล้วโยนให้หมากินซะ หลังจากที่ร่างกายกลับมาเป็นปกติ ดามก็ออกจากเพนท์เฮาส์ ยอมรับว่าที่ผ่านมานั้น เขาเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ไม่ยอมออกไปไหน ไม่อยากพบเจอใคร ดามเหมือนกับคนหมดอาลัยตายอยาก ทว่าหลังจากที่รู้ว่าตัวเองมีลูก ดามก็กลับมาตั้งหลักได้อีกครั้ง เขาแต่งตัวด้วยชุดสูท ข้างในสวมเสื้อกั๊ก ดูหล่อเหลาและเรียบหรู ดามขับรถคันสวยของตน มาที่บ้านของเจ้าสัวประชาและดุจเดือน ขอเข้าไปหน่อยครับ รักษาความปลอดภัยไม่ยอมให้ดามเข้าไปข้างในบ้าน พวกเขามีหน้าที่ขวางชายหนุ่มเอาไว้ รู้ว่าเขารังเกียจ แต่ในท้องของดุจเดือนคือลูกของเขา อย่างน้อยก็ต้องให้สิทธิ์ดามในการดูแลด้วยสิ กลับไปเถอะครับคุณดาม ไม่กลับ ผมขอเข้าไปข้างในหน่อย คราวนี้ดามจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่ายังไง ดามจะไม่มีทางถอย หลังจากบอกคนรักษาความปลอดภัยแล้ว ดามก็เดินไปที่ป้อมยามต่อ ลุงครับ โทรไปเรียนเจ้าสัวให้หน่อย ว่าผมมา ผมอยากคุยกับท่าน ท่านสั่งว่าถ้าคุณดามมาไม่ให้เข้าไปนะครับ ลุงยามบอกอย่างจนใจ ถือว่าผมขอร้องได้ไหมครับ บอกเจ้าสัวได้ไหม ผมรู้เรื่องลูกของผมแล้ว นะลุง โทรไปแค่ครั้งเดียวเอง ดามว่าเรายกมือไหว้ ก่อนที่กาดสองคนจะเดินเข้ามาหา ดามถึงกับถอดสูทของตนออก ลูกผู้ชายน่ะ มักจะสู้ด้วยกำลังเสมอ ก็ถ้าหากไม่ให้คนเข้ามาขวาง มันก็ต้องมีอยู่ทางเดียวนั่นแหละ ฝ่ายลุงยามรีบโทรไปแจ้งเจ้าสัว เมื่อเห็นว่าคุณดามกำลังจะต่อยตีกับพวกกาด คุณดามครับ คุณดาม ลุงรักษาความปลอดภัยรีบออกมาบอก ครับ เจ้าสัวให้เข้าไปแล้วครับ ใบหน้าของดามยิ้มออก เขาวางหมัดของตนลง รีบไปขึ้นรถ แล้วขับเข้าไปในบ้าน ชายหนุ่มเดินลงจากรถ และเดินตามแม่บ้านเข้าไปข้างใน นานมากแล้วที่ดามไม่ได้มาบ้านหลังนี้ สวัสดีครับท่าน ดามยกมือไหว้ นั่งลงตัวตรง เขามองหาดุจเดือน อยากเห็นหน้าแบบตัวเป็นๆสักครั้ง เขาอยากได้ยินเสียงหวานๆของเธอ แล้ววันนี้ก็มาถึงจนได้ ดุจเดือนไม่อยากให้อีกฝ่ายรู้ว่าตั้งท้อง ประชาก็ช่วยลูกปกปิด ด้วยการไม่ให้ลูกสาวไปไหนมาไหน ยกเว้นไปที่โรงพยาบาลเท่านั้น ผมรู้แล้ว เรื่องที่คุณเดือนท้องครับ ดามบอก เขาเป็นพ่อ เขามีสิทธิ์จะได้เลี้ยงลูก ใช่ ท้อง เจ้าสัวรับคำ พร้อมกันนั้นก็มองดามอีกรอบ ดามเหมือนคนเพิ่งหายป่วย ครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกับอดีตลูกเขย ประชาคิดว่าดามเหมือนคนเสียหลัก ทว่าในตอนนี้ ดวงตาของดามบอกประชาได้ว่า ดามคนเดิมได้กลับมาแล้ว ไม่สิ บางทีอาจจะไม่ใช่คนเดิมซะด้วยซ้ำ ครับ ผมขอได้ไหมครับ ขอให้ผมได้ดูแลคุณเดือน และขอให้ผมได้ดูแลลูกบ้าง ดามยกมือไหว้เจ้าสัว ที่ผ่านมาดามทำผิด เขายอมรับเต็มหัวใจ เขาสำนึกผิดแล้วกับสิ่งที่ได้ทำลงไป นายเอาอะไรมาพูดดุจเดือนท้องแล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายไม่ทราบ เจ้าสัวประชามองดามด้วยแววตาขำขัน ไม่เกี่ยวได้ยังไงกันล่ะครับในท้องนั้นลูกของผม ดามนายเลิกกับลูกฉันไปนานแค่ไหนแล้วนะ ไม่ถึง3 เดือนครับ ระหว่าง3 เดือนมาเนี่ย ดุจเดือนมีผู้ชายคนใหม่แล้ว นั่นหมายความว่าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของนาย ไม่จริงท่านโกหกผมเด็กในท้องของเดือนเป็นลูกของผม ดามไม่เข้าใจว่าเจ้าสัวพูดอะไรออกมาเขามั่นใจว่านั่นคือลูกของเขา ฉันจะไปโกหกนายทำไมล่ะนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยนะดาม นั่นลูกของผมขอร้องครับอย่าพูดแบบนี้เลยผมมั่นใจว่าเป็นลูกของผม ดามไม่ยอมถอยเจ้าสัวกำลังจะหลอกเขาทำให้เขาคิดว่าเด็กไม่ใช่ลูกของเขาจะทำให้เขาถอดใจซึ่งนั้นไม่มีวันเกิดขึ้นหรอก เฮ้ย พูดเท่าไหร่ก็ไม่ฟังเลย เจ้าสัวประชาส่ายศีรษะดื้อด้านมากมายกว่าเดิมนักแต่ก่อนว่านอนสอนง่ายกว่านี้ แล้วนี่ คบหากับดุจฟ้าหรือยังล่ะ ผมส่งไฟล์กล้องวงจรปิดให้แล้วนี่ครับผมยอมรับว่าตัวเองผิดแต่ผมไม่ยอมรับหากว่าท่านจะบอกว่าผมนอนกับเธอหรือว่าผมรักเธอ ผมก็แค่โลเลหลายใจและผมก็รู้สึกผิดที่ทำเรื่องบาปนั้นลงไปครับท่าน ดามยืนยันความบริสุทธิ์ของตนเองด้วยแววตาที่เด็ดเดี่ยวอย่างยิ่ง งั้นเหรอ เจ้าสัวดูไฟล์วิดีโอนั่นแล้วแถมให้คนเช็คด้วยว่ามันเป็นไฟล์ตัดต่อหรือเปล่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นของจริงทั้งหมดตลอดเวลาที่อยู่ในบ้านดามไม่เคยมีอะไรกับดุจฟ้าดามค่อนข้างจะทำตัวเหินห่างเอาแต่หมกตัวอยู่ในห้องนานๆถึงจะได้ออกจากห้องที ผมขอพบคุณเดือนหน่อยได้หรือเปล่าครับ ลูกสาวฉันไม่อยากจะพบนายหรอก แต่ผมอยากคุยเรื่องลูก ลูกอะไรหรอคะนี่คุณคิดว่าฉันท้องลูกของคุณงั้นหรอ เสียงหวานของดุจเดือนดังขึ้นหญิงสาวก้าวเข้ามาในห้องรับรองแขกนี่เป็นการเผชิญหน้าครั้งแรกระหว่างเธอกับอดีตสามีนึกเอาไว้แล้วว่าวันนี้ยังไงก็ต้องมาถึง เดือน ดามหมุนตัวมาทางต้นเสียงเป็นครั้งแรกที่เขาได้พบดุจเดือนหลังจากที่เราอยากขาดกันเขาถึงกับยิ้มออกมาหัวใจของดามรู้สึกอบอุ่นเขาเดินเข้าไปหาเธอทว่าอาชิตะกลับเดินเข้ามาขวางเอาไว้ กรุณาอย่าเข้ามาใกล้เธอครับ อาชิตะสบสายตากับดาม มีของดีแล้วไม่รู้จักรักษา สุดท้ายก็ต้องมาตามต่อแย่จนได้ ทำไม คุณเป็นใคร มีสิทธิ์อะไร ดามถามอาชิตะ ดวงตาฉายแววดุดัน เขายืดตัวสูง เชิดหน้าขึ้น แล้วคิดว่าผมเป็นใครล่ะ ผมคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์ ดามได้ยินแบบนั้นก็เงียบ ก่อนจะคิดไปถึงคำพูดของเจ้าสัว หรือว่าอันที่จริงแล้ว เด็กในท้องของดุจเดือน เป็นลูกของอาชิตะ ไม่จริง ดามสลัดความคิดนั้นทิ้งทันที เขาต้องหนักแน่นเอาไว้ให้มาก มือทั้งสองข้างกำแน่นเข้าหากัน ไม่จริงอะไรหรอครับคุณดาม อาชิตะยิ้มเย้ย อย่าคิดว่าผมจะเชื่อ นั่นคือลูกผม ดามยืนกรานหนักแน่น ก่อนจะผลักอาชิตะออกให้พ้นทาง เพราะขวางระหว่างเขากับดุจเดือน พี่คิดถึงเดือนมาก พี่รู้ว่าตัวเองผิดมาก แต่เดือนครับ อย่าพลากลูกพลากพ่อเลยนะครับ พี่ขอมีส่วนร่วมในการเลี้ยงแกด้วยได้ไหม เขาเสียงสั่น หัวใจชาหนึบ เมื่อได้เห็นแววตาเฉยชาของดุจเดือน จากที่มุ่งมั่นตั้งใจมาต่อรอง กลายเป็นว่าหัวใจของดามกลับยวบลง เพราะท่าทีของเธอที่มีต่อตน เข้าใจผิดแล้วค่ะ เด็กในท้องของฉันไม่ใช่ลูกคุณ งั้นเขาจะเป็นลูกใครล่ะ ลูกของผมเองครับ อาชิตะแทรกขึ้น เมื่อวันก่อนเจ้าสัวเรียกเขาไปคุยเรื่องของดุจเดือน คนเป็นพ่อมองออกว่าอาชิตะชอบลูกสาวท่าน เขาก็เลยเอ่ยขอแบบตรงไปตรงมา อาชิตะขอโอกาสกับเจ้าสัว ท่านบอกว่าเรื่องนี้ต้องให้ลูกสาวเป็นคนตัดสินใจ แล้วท่านยังถามกลับว่ารับได้หรอกับการที่ดุจเดือนมีลูกติด อาชิตะคิดว่านั่นไม่สำคัญหรอก และคิดว่าตัวเขาเองเป็นพ่อที่ดีได้ หลังจากนั้นจึงบอกว่าอยากจะใช้เวลาพิสูจน์ให้ท่านดู ไม่จริง คุณกำลังทำให้ตัวเองขายหน้าด้วยการโกหก ดามไม่มีวันเชื่อโดยเด็ดขาด คุณกำลังทำให้ดุจเดือนเสื่อมเสีย ดามชี้หน้าอีกฝ่าย จะมาตู่เอาลูกของคนอื่นได้ยังไงกันล่ะ แล้วเขาก็หันไปหาอดีตภรรยาต่อ เพื่อเอ่ยขอความเห็นใจอีกครั้ง ไม่จริงใช่ไหมครับเดือน กลับไปได้แล้วค่ะ เราก็เข้าใจสมัยด้วยนะคะ เด็กในท้องไม่ใช่ลูกของคุณ ถ้าไม่ใช่ลูกพี่ แล้วเป็นลูกใครล่ะ เสียงของดามเริ่มกระด้างขึ้น แล้วคุณคิดว่าจะเป็นใครได้อีกล่ะคะ ดุจเดือนย้อนถามพร้อมกับรอยยิ้มเย้ยหยัน ไม่มีทางเด็กคนนี้เป็นลูกของพี่ ไม่มีทางที่เด็กคนนี้จะเป็นลูกของผู้ชายอื่นอีกอย่างพี่มั่นใจมากว่าเดือนต้องไม่ปล่อยตัวเองให้ท้องง่ายๆแบบนั้นเดือนที่พี่รู้จักไม่ใช่คนแบบนั้น อ๋อ งั้นเหรอคะ ฉันจะบอกอะไรให้นะคะอย่ามั่นใจนักว่าใครจะเป็นยังไงใจมนุษย์มันเปลี่ยนได้เสมอ ก็เหมือนอย่างคุณที่ฉันเคยคิดว่าเป็นคนดีแต่สุดท้ายแล้วคุณก็แสดงธาตุแท้ของตัวเองออกมาอีกอย่างนะคะเราเลิกกันแล้วฉันมีสิทธิ์ที่จะคบใครก็ได้ คำพูดของดุจเดือนทิ่มแทงหัวใจของดามเขาถึงกับชาวาบเธอไม่ได้แยแสต่อความรู้สึกของกันแล้ว แต่พี่ก็ยังยืนยันว่าเด็กคนนั้นเป็นลูกของเราสองคน อยากจะเชื่อยังไงก็ตามใจค่ะแต่กรุณาอย่าได้มารบกวนฉันก็พอ ดุจเดือนหมั่นไส้ความมั่นใจของอดีตสามีถ้าเกิดว่าเขาโวยวายร้องห่มร้องไห้เธอยังคิดว่ามันน่าจะจัดการได้ง่ายกว่าแต่นี่เพราะคุณเล่นแสดงแต่สีหน้าว่าเขามั่นใจมากมายเหลือเกิน ขอร้องเถิดนะครับอยากให้ลูกพี่ไปเป็นลูกของใครพี่ยินดีรับผิดชอบเขาทุกเรื่อง กลับไปได้แล้วค่ะ ดุจเดือนพลันรู้สึกผิดขึ้นการแยกเขาออกจากลูกมันอาจไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่แต่การที่ให้เขากลับเข้ามาในชีวิตวนเวียนในขณะที่เธอกำลังจะเริ่มทำใจนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องดีเช่นกันยิ่งได้เห็นหน้าดามแล้ว บาดแผลของดุจเดือนก็จะยิ่งหายช้าลง พี่กลับก็ได้ครับแต่วันหลังจะมาใหม่ ดามยอมถอยแค่ได้เห็นหน้าดุจเดือนก็ถือว่าพอใจมากแล้วเขาไม่ควรโลภอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่างตามใจตนมันควรจะค่อยเป็นค่อยไปต่างหาก ดามหันมายกมือไหว้เพื่อลาเจ้าสัวจากนั้นก็หมุนตัวกลับมาหาดุจเดือนดวงตาของเขามองละห้อยจ้องหน้าท้องที่เริ่มนูนขึ้น เขาส่งยิ้มให้แก่ดุจเดือนเขาว่าสิ่งที่ได้รับมีแต่ความเฉยชาอยู่เต็มไปหมด รู้ว่าตัวเองผิดมันจึงอดกลั้นได้ก่อนจะหันไปประสานสายตากับอาชิตะ ดามไม่ชอบใจกับการกระทำของอีกฝ่ายนั่นคือลูกของเขากับดุจเดือนใครหน้าไหนก็อย่าหวังว่าจะมีสิทธิ์เป็นพ่อของลูก คล้อยหลังดามจากไปแล้วดุจเดือนถอนหายใจโล่งอกเธอนั่งลงบนโซฟาซึ่งเป็นฝั่งตรงกันข้ามกับผู้เป็นบิดาตน ท่าทางเขาไม่ยอมแพ้เลยนะคะ สายตาของดามทำให้เธอรู้สึกกลัวไม่น้อย ทุกอย่างนะมันขึ้นอยู่กับลูก เจ้าสัวประชาจะไม่ขอยุ่งถ้าดุจเดือนไม่อยากให้ดามมีส่วนร่วมเขาก็พร้อมจะช่วยเหลือแต่ถ้าดุจเดือนอยากให้ดามเป็นพ่อของลูกนั่นก็แล้วแต่บุตรสาว ขอบคุณมากนะคะคุณอาชิตะ ตอนแรกดุจเดือนก็ตกใจมากเหลือเกินเพราะอาชิตะบอกว่าลูกในท้องของเธอเป็นลูกของเขาเธอไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะพูดออกไปแบบนั้น ไม่เป็นไรครับแต่ผมก็ต้องขอโทษด้วยที่เสียมารยาท อาชิตะก็ไม่ได้บอกดามสักหน่อยว่าเขาเป็นคนทำให้เด็กออกมาพ่อมันก็มีหลายแบบพ่อบุญธรรมพ่อเลี้ยงหรือเพื่อนของแม่อีกอย่างอาชิตะอยากแสดงให้ดุจเดือนเห็นว่าเขากำลังสนใจเธอและเรื่องลูกในท้องนั้นไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับเขาแม้แต่น้อย ไม่เป็นไรค่ะฉันเข้าใจว่าคุณกำลังพยายามจะช่วยฉัน ดุจเดือนไม่อยากให้เขาลำบากใจเพราะสายตาที่ดามมองอาชิตะนั้นมันน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งไม่อยากให้เขามาพลอยเดือดร้อนไปกับเรื่องของตน พอมีธุระขอตัวก่อนดีกว่า เจ้าสัวประชาทราบดีว่าอาชิตะอยากจะคุยกับดุจเดือนดังนั้นชายชราจึงขอตัวออกไปข้างนอก เมื่อประชาออกไปนอกห้องแล้วอาชิตะก็หันหน้ามาหาดุจเดือนชายหนุ่มสบกับดวงตาคู่หวานเขาหายใจเข้าลึกๆเพื่อเตรียมความพร้อมของตน คุณดุจเดือนจะว่าอะไรไหมถ้าผมจะขอพูดบางอย่าง ว่ามาสิคะ ผมชอบคุณเดือนครับ กลายเป็นความเงียบหลังจากประโยคบอกชอบของอาชิตะดุจเดือนพยายามเก็บสีหน้าอาการตกใจเอาไว้มีหน้าล่ะเขาถึงได้ออกโรงช่วยเธอสมองกำลังประมวลผลหาคำพูดที่ดีที่สุดดุจเดือนไม่ได้คิดเรื่องความรักตอนนี้เธอกำลังมีรักแท้ที่จะต้องทุ่มเทให้ลูกทั้งกายและหัวใจ คือ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะถ้าทำอะไรให้คุณเข้าใจผิด อาชิตะยิ้มเป็นคำตอบเขากล่าวแก่ดุจเดือนว่า ฟังผมก่อนนะครับไม่ใช่ผมคิดไปเองว่าคุณชอบผมก็เลยโทรจองนัดให้ผมมาทำอาหารให้ทานบ่อยๆ ผมดูออกครับว่าคุณไม่ได้คิดอะไรแบบนั้น แต่ที่ผมจะบอกก็คือ ผมชอบคุณเดือนมานานแล้วชอบตั้งแต่คุณเลือกร้านอาหารของผมให้ไปร่วมงานการกุศลด้วยตั้งแต่ครั้งแรกที่เราพบกัน ถ้าคุณไม่ว่าอะไร อนุญาตให้ผมดูแลคุณได้หรือเปล่าครับ นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ